สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์อาหารบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ เมนูของทางร้านเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากเลยนะทุกคน มีทั้งอาหารจานเดียวนะคะ เมนูกระทะร้อนอ่าพวกข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวอาหารอีสาน มีให้เลือกเยอะมาก ต้องมาดูกันนะ จานแรกเราสั่งเป็นเมนูอส่วนนะคะ เลือกแบบกรอบ หอยก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะทุกคน มาแบบร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลย มาต่อกันที่จานที่สองนะคะ เป็นเป็ดหมูกรอบหมูแดงรวมนะคะ จานนี้น้ำราดก็เป็นสไตล์หวานๆนะคะ หมูกรอบเขาก็กรอบใช้ได้นะ จานต่อมาเป็นขาหมูเยอรมันนะคะ จานนี้เรารู้สึกว่าขาหมูเขาทอดมาเหนียวไปหน่อยนะคะ กรอบแห้ง คือมันเนื้อสัมผัสมีความแห้ง แล้วก็เฟรนช์ฟรายเหี่ยว เหมือนเขาทอดไฟแรงไป เราให้เฉยๆนะคะจานนี้ ถัดมาเป็นเป๋าฮื้อน้ำแดงนะคะ จานนี้เป็นเป่าถือเอ้ยเป่าถือว่ะ เป่าฮื้อแท้นะคะ อร่อยอยู่ ทางร้านจะมีบริการน้ำซุปฟรีด้วยนะ เป็นต้มผักกาดดอง ซุปมะนาวดอง แล้วก็ซุปมะระกระดูกหมูนะคะ แล้วก็จะมีโซนขนมหวานด้วยนะ ให้เราทำน้ำแข็งใส มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ก็บริการตัวเองนะคะ ฟรีเหมือนกัน ส่วนใครที่มาแล้วนะคะ หาที่จอดรถด้านหน้าไม่ได้ ข้างหลังนะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถ แต่เราต้องขับไปเลี้ยวอีกแยกหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจจะมาทานนะคะ ปักหมุดมาได้ที่ศูนย์อาหารบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะคะ